GarminInstinct เครื่องนี้นะครับ อาการที่ส่งมาก็คือต่อสายชาร์จไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จนะครับนี่นะฮะจะถอดนะครับ แล้วก็ ต่อสายชาร์จนะครับ ก็ไม่มีการกินกระแสไฟชาร์จ กดเปิดเครื่องด้วยพลังงานแบตเตอรี่ก็ไม่ติดนะครับนี่นะฮะติดแป๊บเดียวแล้วก็นี่นะฮะดับ นะครับ ก็ตรงนี้เดี๋ยวทางร้านร็อคลีไบค์ดำเนินการเปลี่ยนชิประบบไฟให้ใหม่นะครับ ก็ถ้าไม่ได้ชาร์จไฟมาเกิน 5 โวลต์บอร์ดไม่ได้ช็อตนะครับ ก็ เปลี่ยนเสร็จแล้วก็จะกลับมาทำงานได้ตามปกตินะครับ ก็ตรงนี้ ต้องบอกตรงๆว่า 50-50 นะครับ ไม่ทดลองเปิดซ่อมก็ไม่สามารถรู้ได้ว่าจะซ่อมได้หรือไม่ได้นะครับ ตรงนี้ ก็ มันไม่ได้ 100%ทุกเครื่องหรอกครับ แต่โดยส่วนมากแล้วถ้าเครื่องเปิดติดเนี่ยทางร้านร็อคลีไบค์ซ่อมได้แน่นอนนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ยินดีให้บริการใช้อะไหล่Garminแท้ 100%นะครับ ขอบคุณมากครับ